สุภชัยพานิชยนต์นะครับ Head of Solution Business Unit บริษัท AIS นะครับ Digital Life Service Provider ดูแลรับผิดชอบในงานของ IT Development นะครับ Support ธุรกิจ Mobile ธุรกิจอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์กลุ่มงานของลูกค้าองค์กรนะครับ และก็หน่วยงานภายในของบริษัทครับ
พรทิพารัตนารักษ์นะคะ ดูแลในส่วนงานของ IT นะคะ ในส่วนของ BSS Transformation Solution Architect แล้วก็ดูแลเรื่อง IT Outsource Management ค่ะ
AIS ได้รู้จักบริษัท Aware มาเกือบ 20 ปีที่ผ่านมานะครับ ถือเป็น partner หลักที่สำคัญที่ร่วมทำโปรเจกต์ให้กับทาง AIS หลายโปรเจกต์นะครับ แล้วก็บริษัท Aware ได้มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย role นะครับ ตั้งแต่ System Analyst Programmer Software Tester แล้วก็ Automate Test Script นะครับ ถือได้ว่าเป็นพอร์ตอันดับใหญ่ต้นๆของ AIS เลยทีเดียวครับ
ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตลาด IT เองเนี่ยถือว่ามีความท้าทายนะคะ เพราะว่าบุคลากรทางด้าน IT เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดมากก็ค่อนข้างจะหายากพอสมควร อันนี้ทาง Aware เองเนี่ยได้แสดงความเป็น partnership กับ AIS ด้วยกันเข้ามาร่วมกันหารือถึงแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันรวมทั้งเสนอทางออก เพื่อที่ให้เราสามารถจัดหาบุคลากรทาง IT ได้อย่างเพียงพอ แล้วก็ทันต่อเวลาที่กำหนดนะคะ Aware นี่ถือเป็น partner ที่มี commitment ในเรื่องการจัดหาบุคลากรที่มีคุณภาพ มีการอบรมก่อนที่จะส่งมอบคนเข้ามาทำงานทำให้บุคลากรของ Aware เนี่ยสามารถทำงานกับ AIS ได้ทันที ในระหว่างทางก็มีการดูแลบุคลากรเป็นอย่างดี รวมทั้งในช่วงของ transition period ที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคลากร ก็มีการส่งมอบงานกันได้อย่างราบรื่นค่ะ
จากการที่ร่วมงานกับทางบริษัท Aware นะครับ ทางเราเล็งเห็นถึงจุดแข็ง 2 ข้อที่เด่นชัดของ Aware ก็คือข้อที่ 1 นะครับ เรื่อง Commitment ที่บริษัท Aware มีการส่งมอบ Resource ต่างๆ ให้กับ AIS อย่างดีมาโดยตลอด ข้อที่ 2 ความ flexible ของ commercial model นะครับที่ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์อันร้อนแรงของตลาด IT นะครับเราเห็นว่าทั้ง 2 ข้อนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้บริษัท Aware มีธุรกิจที่เติบโตอย่างมั่นคง ประสบความสำเร็จทางด้านโปรเจกต์ IT แบบก้าวกระโดดนะครับ แล้วก็ AIS หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทาง AIS กับบริษัท Aware จะมีความเป็น partnership ที่แนบแน่นยิ่งขึ้นต่อไป เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับในรูปแบบของ Ecosystem Economy ครับ